สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับก็3คู่จาก2รายการนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งไปดูฟุตบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะครับเล่นระบบเย่าเยือนครับเลฟกี้โซเวียจากบัลแกเรียครับจะเปิดบ้านเจอกับฮาโปเอลเบียเชวาจากอิสราเอลนะครับเลฟกี้โซเฟียเนี่ยรอลีกเปิดครับอุ่นเครื่องมา4นัดชนะรวดเลยนะครับตัวหลักก็มีคาร์ลอสโอเฮเน่ตัวกาหน้าเยเรมี่เอลตัวสเปนนะครับกองหน้าเป็นราโดสลาฟคีโดลอฟกองหน้าตัวเก่งเจอกับฮาโปเอลเบียเชวาก็รอลีกเปิดครับอุ่นเครื่องมา2นัดชนะ1เสมอ1มีโลคัสเวนทูราตัวบราซิลแล้วก็ที่เหลือมีแดนบีทอนกับซาอีอาเมดยืนกองหน้านะครับเจอผลล่าสุดคือคัด รายการนี้เมื่อ2ปีก่อนครับปรากฏว่าฮาโปเอลเปิดบ้านเสมอ 0-0 นะครับบ้านเลฟสกี้ชนะ 2-1 ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันนะครับแม่จริงๆถ้าดูจากชื่อชั้นฮาโปเอลเบียเชื่อว่าอาจจะดูดีกว่าแต่ว่าเล่นในบ้านเลฟสกี้โซเฟียนะครับวัดใจเท่าถิ่นครับมองว่าเลฟสกี้โซเฟียเกมนี้ไม่แพ้แน่ครับไม่เสมอก็ชนะเลยครับ ขยับไปที่เวลาตี 1ตรงนะครับไปดูชักตาโดเนตจากยูเครนจะเปิดบ้านเจอกับอิวเวสจากฟินแลนด์นะครับชักตาโดเนตเนี่ยจบอันดับ3ในลีกฤดูกาลที่แล้วก็อยู่ในช่วงรอลีกเปิดอุ่นเครื่องมา2นัดชนะ1เสมอ1นะครับดาวดังก็ส่วนใหญ่เป็นตัวบราซิลครับเควินเอกิเนโดวินิซิอุสแล้วก็หน้าเป้าเป็นซูดาคอฟกองหน้าตัวเก่งชาวยูเครนเจอกับอิวเวสก็จบอันดับ3ในลีกฟินแลนด์ฤดูกาลที่แล้วอยู่ในช่วงรอลีกเปิดเหมือนกันนะครับแอนทอนโปโปวิชมาริอุสซูดาเบกกองหน้าอาคินเยมี่กองหน้าไนจีเรียนะครับทั้ง2ทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมชักตาโดเนตเป็นต่อพอสมควรค่อนข้างเหนือกว่าเยอะนะครับชักตาโดเนตนี่จริงๆประสบการณ์ในถ้วย แชมเปี้ยนลีกด้วยซ้ำครับเพียงแต่ว่าฤดูกาลนี้ต้องมาคัดในยูโรปาลีกแม่ยังน่าวัดใจชักตาโดเนตเกรดบอลเหนือกว่านะครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลชักตาโดเนตจะเปิดบ้านยิงขาดถึง2ประตูได้ครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 2ตรงนะครับฟุตบอลหญิงยูโรนัดสุดท้ายในกลุ่ม A เกมแย่งเข้ารอบครับฟินแลนด์อันดับ3จะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์เจ้าภาพรองจ่าฝูงทั้ง2ทีมเนี่ยชนะ1แพ้1มี3แต้มเท่ากันนะครับฟินแลนด์เกมล่าสุดไปแพ้นอร์เวย์มา 1-2 ครับโอนาเซเวนิอุสเรียโอลิงตัวพาเลตกองหน้าเป็นลินดาซาวสตรอมนะครับเจอกับสวิตเซอร์แลนด์เจ้าภาพนัดล่าสุดชนะไอซ์แลนด์มา 2-0 นะครับก็มีตัวหลักอย่างเลียววาลตี้จากอาร์เซนอลนะครับแล้วก็สเวนยาโฟฟิลกองหน้าเป็นซิกนี่เชนเทเลียครับกองหน้าจากบาร์เซโลนานะครับเชิญหนล่าสุดคืออุ่นเครื่อง 2019 ตอนนั้นเสมอกัน 0-0 ก่อนเกมเขามองสวิตเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆในกลุ่มนี้เนี่ยนอร์เวย์เข้าไปแล้วนะครับสวิตประตูได้เสียดีกว่า1ลูกขอแค่เสมอสวิตก็จะเข้ารอบรองชนะเลิศตามนอร์เวย์นะครับในขณะที่ฟินแลนด์ก็ต้องพยายามชนะไว้ก่อนครับแม้จริงๆเกรดบอลสูสีครับพี่เจตมองว่าสวิตเป็นต่อหน้าออกเสมอแต่สวิตเข้ารอบนะครับเชียร์ฟินแลนด์ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป3คู่นะครับชอบไปที่เลฟสกี้โซเฟียชัคตาโดเนตและฟินแลนด์ทีมหญิงนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ